สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ที่ อยู่ฝั่งไทยพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ฝั่งทางประเทศเพื่อนบ้าน ฝั่งทางลาวฝั่งทางกัมพูชา และพี่น้องทุกภูมิภาคนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel ไทยพี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ ไผ่พี่น้องกอไผ่ นะครับเพื่อที่ พาพี่น้องมาเบิ่งของแปลก จากต้นไผ่ ของแปลกที่สิพาพี่น้องไปเบิ่งในมื้อนี้ สิเป็นอย่างนั้น ตามไปเลยครับพี่น้อง ก่อนที่เขาไปเบิ่งของแปลกนี่ แวะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แวะกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งนำเพื่อเป็นกำลังใจ กะโป๋ Channel กดแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมไปเบิ่งพี่น้องว่า นี่ก็จัดว่าเป็นคดคือกันพี่น้องนี่นี่ก็จัดว่าเป็นคดคือกันคดตาไผ่ คดตาไผ่เป็นคือดักแด้หินนี่พี่น้อง คดตาไผ่ แล้วก็ อีกชนิดหนึ่งก็เป็นแบบนี้ เป็นคือง่วงสร้าง นี่ก็คดคือกัน นี่ก็คดคือกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตาไผ่หด เพิ่นเอิ้นตาไผ่หด สิ่งที่สิเว้าให้กับพี่กับน้องมื้อนี้สิ่งที่สินำเสนอมื้อนี้ก็คือคดไผ่จอมเจดีย์ นี่ คดไผ่จอมเจดีย์นะครับเป็น เว้าง่ายๆภาษาบ้านเฮาให้เข้าใจง่ายก็คือหน่อไม้ขึ้นมาแล้วมันหดไปพี่น้อง บ่เจริญเติบโตไปอีก หน่อไม้หดแล้วก็หยุดที่แค่นั้นแล้ว บ่ใหญ่ไปอีกบ่เจริญเติบโตไปอีกบ่เป็นลำ แล้วก็มีส่ำนั้นแล้วก็หดลงซื่อๆนั่น เลยเอาน้ำมัน ชโลมไว้เพราะว่าเป็นคนที่นิยมแนวนี้ สิพาไปเบิ่ง คดที่เป็นๆได้เลยพี่น้องคดไผ่จอมเจดีย์ที่เป็นๆเลยที่ยังบ่ได้ตัดไปเบิ่งพี่น้องของแปลกที่ สิพาพี่น้องมาเบิ่งกะ เว้าเป็นภาษา บ้านๆก็คือ คดไผ่จอมเจดีย์ นะครับเป็นคดไผ่จอมเจดีย์แล้วขึ้นมาแล้วก็เรามาตายเรามาหยุด สุดอยู่ซ้ำนี่พี่น้อง เราบ่ใหญ่ไปอีก แล้วก็เราก็แก่เต็มที่แล้วก็กาบหลุดออกแล้วก็คิงยุงสี่พี่น้อง เพิ่นเอิ้นคดไผ่จอมเจดีย์ นะครับนอกเหนือจากคดตาไผ่แล้วก็ที่มีคดไผ่จอมเจดีย์แล้วก็ คดไผ่ที่เป็นหินอยู่ใน ในลำไผ่ แล้วก็ไผ่ ที่มีไส้ข้างใน แล้วก็ ไผ่จอมเจดีย์ที่เป็นหินเลยมีอยู่สามสี่ชนิดนะครับพี่น้องที่ นักสะสมหา ในจำนวนนี้นะพี่น้อง คตไผ่จอมเจดีย์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคตไผ่ที่ นักสะสมเกี่ยวกับคตไผ่ตามหา นะครับผมเพิ่นว่าเชื่อว่าให้คุณวิเศษทาง แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับที่พาพี่น้องไปเบิ่ง อีกคดหนึ่งที่ ที่ตัดออกมาแล้วพี่น้อง ตามไปเบิ่งว่างหนึ่งหันพี่น้อง ไปเบิ่งในก่อไผ่ก่อก่อใหญ่เนี่ยก่อไผ่ใหญ่นี่ ก่อนี่ อยู่ด้านหลังมัน เป็นเป็นของญาติกันนี่แหละ ไปพ้ออีก คดหนึ่งพี่น้องนี่ คนนี้ลักษณะคล้ายๆปลัดฉิกเลย นะครับ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ ตายตายแล้วก็จอดไว้อย่างที่ละ เป็นปลายด่วนเป็นคด เขาเอิ่นปลายคุด คดไผ่จอมเจดีย์ปลายคุดคือปลายจอดปลายบ่ขยายต่อไปอีก นะครับแล้วก็ลักษณะคล้ายๆ ไข่เจดีย์ไข่ปลัดฉิกพี่น้อง ก็เลยเอาเลื่อยยนต์ตัดเลยเดเข้าไปตัดในใน นะครับ เลยแต่งเลยเจียเลยแต่งออกดีๆ นะครับ อ่าสิ่งเหล่านี้เนาะพี่น้องมันขึ้นอยู่กับความเชื่อของของแต่ละบุคคลของไผของมัน นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอย่าไปว่ากันจังสันจังสี่นะครับเป็นความเชื่อส่วนตัว พี่น้อง นิยมชมชอบในเรื่องแบบนี้ก็ กดไลค์ ให้กำลังใจกันนะครับพี่น้อง บ่มีความนิยมชมชอบในเรื่องนี้ก็ผ่านไปนะพี่น้องเด้อ นะครับ อย่าไปว่ากันจังสันจังสี่เพราะว่า ความเชื่อของบุคคลของแต่ละท้องถิ่นบ่คือกัน ในเขตบ้านของกะโป๋ Channel นี่เขาเจ้ามักคักเลี้ยงคดไผ่นี่ เขาเจ้าหากันมีทุกบ้านมีทุกครอบครัวเพราะว่าเขาเจ้าเชื่อว่ามัน แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ กันสิ่งบ่ดีกันภูตผีปีศาจ กันปอบกัน สิ่งชั่วร้าย ที่ที่มาเขาเฮือนเขาซ่านที่มาเขาสู่ครอบครัวเขาเจ้าเชื่อว่าจั่งซั้น เขตนี้ยังนับถือ สิ่งเหล่านี้อยู่พี่น้อง กันไปเว้าให้คนทางกรุงเทพฟังเขาเจ้าก็สิบ่เชื่อคือว่านั่นล่ะแต่ว่ากันเว้าทางคนทางอีสาน กลางๆเขาเจ้าอาจสิเชื่อเขาเจ้าอาจมีความเชื่อเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า ก็ใส่ดุลพินิจใส่ความวิจารณญาณในการเบิ่ง นะครับผม กะบ่ขอหยังหลายพี่น้อง คันชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเพื่อที่บ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป คลิปนี้ลาพี่ลาน้องส่ำนี้นะครับเจอกันคลิปหน้า กะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่า สำบายดีครับพี่น้อง